ไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่โสดโดดเดี่ยวมันก็แสนเดียวดาย
เสียงมา
อยากจะมีแฟนเกี่ยวแข้งข้างกายมาคู่กับยาตาคู่กับยายไม่สวยไม่ใช่คุณเอกจะตายให้รักกันแล้วคุณไม่เคยไม่เคยใช่ไหมที่ไหนนั่นเจ็ดโมโห
เอาเต้นกันหน่อย
พอยัง พอยังพอยัง เฮ้ยเฮ้ย อยู่กรีดได้แล้วไม่ได้ให้กรีด โอเค คนนี้แฟน เห็นไหม รู้ยัง เขาเกี่ยวกันน่ะนะใส่สีแรงน่ะนะ เห็นไหมใส่สีแรง คนนี้ น่ารักไหม โอเค I love ไปหาแฟนดีกว่า แล้วไปหาแฟนดีไปหาแฟนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าไปไกลกว่านี้เขาจะไม่เจอแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะไปไหนจ๊ะ
เขาไม่อยากไป หาแฟนหรอก
ถ้าจะไปหาแฟนเนี่ยแฟนเธอชื่ออะไร
<laughs> ชื่อว่า ชื่ออะไรดีนะ
นุ
เฮ้ย เอางั้นชื่อเพื่อนเรียก
และชื่อที่เราเรียกล่ะ
ชื่อว่า เฮ้ย <laughs> ให้เจอดีกว่าเดี๋ยวจะเรียกให้ฟัง
ถ้าจะไปต้องไปแบบไม่ธรรมดานะจ๊ะ
นะจ๊บจะแจ๊บไปเลยล่ะ พูดก็พูดผิด
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일.
ตื่นไหม
오빤 강남스타일.
แต่ก็ไอ้คนภาพมันชอบเปิดเปิดปิดปิดแบบเนี้ยมันแกล้งหนูไง
오 빤 강남스타일.
แกล้งหนู
강남스타일.
หนูไปจัดการในคนภาคก่อนเดี๋ยวมาโอเค
ทอง
น้องทอง
ทอง ทองทอง
เฮ้ย
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
หนีใครมาเป็นอะไรเนี่ย
จะรู้ไง
โอ้โห ได้กินนะจำได้เลยเนี่ย
คนหรือหมาจมูกดีแท้
คนหรือหมาหรือหมีหรือควายบึ้ง
ครับ เรียกนุ่นเนตร เจ้เขาเรียก เขาบอกเติ้ลเรียกนุ่นเนตรให้หน่อย
ก็มึงอยู่ใกล้ด้วยนะเขาก็เรียกมึงละวะ พอไม่พอไม่ครบชิ้น เดี๋ยวทะเลาะกันกูต้องซื้อเพิ่มไปอีก ชีวิตน่ะ
ไอ้พระองค์ท่านก็หม่อมหนีใครมาก็ไม่รู้หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมากเลย
หนีใครมา
พระองค์บวชไปยังก็หม่อมถามจริง
บวชไปแล้ว
บวชไปแล้วเหรอ
ใช่
อยากบวชใหม่อีกรอบไหมก็หม่อมเจอหมอทำขวัญคนหนึ่งเสียงดีเก่งมากเลย
จริงเหรอ
จริงพระองค์ร้องพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็หม่อมน้ำตาไหลอ่ะ
ลองหน่อยได้ไหม
ลองนิดนึงเอ้ยหมอทำขวัญ
ฮะ
มึงทำขวัญให้กับเจ้ากูหน่อย
คนเนี้ย
คนนี้
คนนี้จะบวช
เอาเหมือนกูอะ
โอ้เอาเหมือนมึงเลยอะ
เหมือนกูเลย
กูไม่ให้นั่นไปกว่ามึงอะ
เหมือนกูเลย
โดนเหมือนกันแน่ๆเลยพี่เติ้ล
โอ้ ตั้งใจนะจ๊ะ พูดถึง คนดีนะเขาจะบวช ดูสิสวดทรงนะเขาอย่างหล่อเท่ ไม่เหมือนไอ้นั่นละสภาพสังเปนะคนนี้หล่อเท่ไอเลิฟจังเล
ยังโดนอยู่ดีอะ
ย